นะคะ ก็กลายเป็นข่าวสะเทือนใจของผู้คนในสังคมค่ะ เนื่องจากว่านักปั่นจักรยานผู้นี้ มีเป้าหมายที่จะปั่นจักรยานข้าม ห้า ทวีปเพื่อทำลายสถิติใหม่ลงในกินเนสบุ๊กทำให้หลายฝ่ายต้องหันกลับมาทบทวนมาตรการการดูแลความปลอดภัยบนท้องถนน เนื่องจากรถจักรยานนี้ก็น่าจะได้ชื่อว่าเป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยที่สุด ติดตามจากรายงานค่ะ
ความพยายามของหลายภาคส่วนที่ช่วยกันผลักดันให้ประเทศไทยเป็นเมืองแห่งจักรยานกำลังถูกท้าทายด้วยอุบัติเหตุรถชนจักรยานของนักปั่นที่มีชื่อเสียงระดับโลกเสียชีวิตสามรายในช่วงเวลาเพียงสองปี โดยเฉพาะเหตุการณ์นายฮวนฟรานซิสโกนักปั่นจักรยานชาวชิลีเจ้าของสถิติโลกใน Guinness World Record ที่ตั้งเป้าหมายเดินทางข้ามห้าทวีป
hundred kilometers a day for the next five days because we only have a five-day transit visa.
ภายในระยะเวลาห้า ปี แต่ถูกรถ กระบะชนเสียชีวิตเมื่อวัน ที่ยี่สิบเอ็ด
Um, it's about eleven o'clock, so we're starting really late, and it's really hot.
กุมภาพันธ์ที่ผ่าน มา ถือเป็นบท เรียนที่ทุกหน่วยงานต้องให้ความสำคัญกับการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่รถจักรยานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนสามีภรรยาชาวอังกฤษนักปั่นจักรยานรอบโลกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในลักษณะเดียวกันจนกลายเป็นข่าวครึกโครมไปทั่วโลกทำให้เกิดการถกเถียงในเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนโดยเฉพาะสวัสดิภาพของนักปั่นจักรยานซึ่งมีความพยายามหามาตรการป้องกันโดยการบังคับใช้กฎหมายให้เต็มประสิทธิภาพ
hundred kilometers a day for the next five days because we only have a five-day transit visa.
และสร้าง มาตรการเสริม ที่ทำให้ผู้ขับขี่เคารพกฎ จราจร
Um, it's about eleven o'clock, so we're starting really late,
ควบคู่กับการส่ง เสริมให้ประชาชน ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันและทำเส้นทางรถจักรยานที่เอื้อต่อไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่
and it's really hot.
ขณะที่เสียงสะท้อนจากสิ่งนักปั่นอย่างนายมงคลวิจารณะนายกสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยมองว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำซากในครั้งนี้เป็นผลมาจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่รถยนต์บางส่วนที่ไร้จิตสำนึกสาธารณะและขับขี่รถโดยประมาท ขณะที่ลักษณะทางกายภาพของถนนตามต่างจังหวัดแม้จะมีไหลทางกว้างเอื้อต่อการปั่นจักรยานมากกว่า
hundred kilometers a day for the next five days because we only have a five-day transit visa.
ในเมืองใหญ่แต่ก็ ถูกมองว่าไม่มีความปลอดภัย เนื่องจากไหลทางถนน ตามต่างจังหวัด
Um, it's about eleven o'clock, so we're starting really late,
มักจะถูก ใช้สำหรับการแซงหรือวิ่งในเวลารถติดและถือเป็นพฤติกรรมเสี่ยงคือรถที่ขับช้ามักจะวิ่งในเลนขวาทำให้รถคันอื่นต้องแซงซ้ายจนเกิดอุบัติเหตุชนรถจักรยานดังกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นล่าสุด
and it's really hot.
และไม่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะมีสาเหตุจากเรื่องใดแต่ประเด็นที่ทุกฝ่ายต้องเร่งทบทวนคือประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงส่งเสริมให้ประชาชนขี่จักรยานตามนโยบายของรัฐบาลดังนั้นมาตรการด้านความปลอดภัยจะต้องมีความชัดเจนเพื่อคืนความปลอดภัยให้กับ
hundred kilometers a day for the next five days because we only have a five-day transit visa.
กลุ่มนัก ปั่นจักรยาน ขณะที่ผู้ ขี่รถจักรยานเองก็ต้องมีความ ระมัดระวังตัว
Um, it's about eleven o'clock, so we're starting really late,
และให้ความ สำคัญกับการเตรียม พร้อมอุปกรณ์ safety ไม่ว่าจะเป็นไฟกระพริบเสื้อสะท้อนแสงสีสว่างและหมวกกันน็อก
and it's really hot.
ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว เอ็น บี ที
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าติดตามความคืบหน้าคดี